สมโภชพระเยซูเจ้ากษัตริย์แห่งสากลจักรวาล ลูกาบทที่ ยี่สิบสาม ข้อที่ สามสิบห้า ถึง สี่สิบสาม เวลานั้น ประชาชนยืนดูอยู่ที่นั่น ส่วนบรรดาผู้นำเยาะเย้ยพระองค์ว่า เขาช่วยคนอื่นให้รอดพ้นได้ ก็ให้เขาช่วยตัวเองสิ ถ้าเขาเป็นพระคริสต์ผู้ที่พระเจ้าทรงเลือกสรร แม้แต่บรรดาทหารก็เยาะเย้ยพระองค์ด้วย เขานำเหล้าองุ่นเปรี้ยวเข้ามาถวาย พลางกล่าวว่า ถ้าท่านเป็นกษัตริย์ของชาวยิว ก็จงช่วยตนเองให้รอดพ้นสิ มีคำเขียนไว้เหนือพระองค์ว่า ผู้นี้คือกษัตริย์ของชาวยิว ผู้ร้ายคนหนึ่งที่ถูกตรึงบนไม้กางเขน พูดดูหมิ่นพระองค์ว่า แกเป็นพระคริสต์ไม่ใช่หรือ จงช่วยตนเองและช่วยเราให้รอดพ้นด้วยสิ แต่อีกคนหนึ่งดุเขากล่าวว่า แกไม่เกรงกลัวพระเจ้าหรือที่มารับโทษเดียวกัน สำหรับพวกเราที่ยุติธรรมแล้ว เพราะเรารับโทษสมกับการกระทำของเรา แต่ท่านผู้นี้ไม่ได้ทำผิดเลย แล้วเขาทูลว่า ข้าแต่พระเยซู โปรดระลึกถึงข้าพเจ้าด้วย เมื่อพระองค์จะเสด็จสู่พระอาณาจักรของพระองค์ พระองค์ตรัสตอบเขาว่า เราบอกความจริงกับท่านว่า วันนี้ท่านจะอยู่กับเราในสวรรค์
หัวใจเว้นว่าง มีอะไรบรรจุอยู่บ้างภายในโพรงกะโหลกศีรษะของมนุษย์ จะยึดแน่นด้วยสัญชาตญาณดิบของการดิ้นรนต่อสู้ และการแย่งชิงเพื่ออยู่รอด อันแน่นอยู่ด้วยวัตถุและเรื่องราวในทางโลก หรือว่าภายในนั้นจะมีที่ว่างพอให้ความว่างนั้นหายใจ และซึมซับพลังบริสุทธิ์ หล่อหลอมเกิดเป็นปรีชาญาณและการหยั่งรู้ในสัจธรรม แม้ในช่วงสุดท้ายของการเดินทาง ช่องว่างชีวิตยังคงหายาก พื้นที่ถูกทับถมด้วยเกียรติอำนาจและความอยากเป็นใหญ่ ตำแหน่งนั่งซ้ายและขวาถูกมองด้วยหัวใจจดจ่อ ความบาดหมางในหมู่สิบสองเผยใบหน้าอย่างลืมตัว สิริมงคลอมตะแห่งชีวิต พระอาจารย์จึงถูกบดบังและมิบังอาจถือกำเนิด จะมีหัวใจใดที่เว้นว่างพอให้สายลมพัดผ่าน เพื่อผ่านพบสิริมงคลบนการพลีตน บัลลังก์กษัตริย์บนกางเขนกบฏ ชีวิตมนุษย์บนความตายของพระเจ้า